สาวน้อยที่เปลี่ยนบทบาทเขาเรียกว่าไม่ได้เปลี่ยนหรอกเพิ่มบทบาทจากนักแสดงมาเป็นนักเขียน
อืม
ตอนนี้อยู่ในสายกับเราแล้วด้วย
อืม
สวัสดีค่ะคุณอายค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะน้องอายกมลเนตร เรืองศรีเนาะ
ใช่
เจ้าของผลงานตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา
ค่ะ
อืม
นี่เหมือนไม่ใช่ชื่อหนังสือ
ใช่ค่ะ
ใช่ ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาวันไหน
<laughs> วันไหน
<laughs> วันนั้นคือวันไหน
ทุกคนจะถามอย่างนี้เหมือนกันหมดเลย
เออ
ค่ะ ก็จริงๆตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาคือวันที่เหมือนหนูได้เริ่มเขียนหนังสือใน a day ค่ะ เป็นคอลัมนิสต์ใน a day เมื่อ2 ปีที่แล้ว
อืม
อ่าซึ่งอันนี้เราค่ะ
ค่ะแล้วเหมือนแบบมันทำให้เรามองสิ่งต่างๆอะไรเงี้ยมันเราต้องใส่ใจในรายละเอียดมากขึ้นนะคะ เราถึงจะจับมันมาเป็นประเด็นแล้วก็เอามาต่อยอดในคอลัมน์เราได้ค่ะ
อืม อืมเดี๋ยวก่อนย้อนกลับไปก่อนหน้าที่จะเขียนใน a day ใช่ไหมคะ
อืม
ค่ะ
ตอนนั้นเนี่ยคือพี่อ่านในคำนำก็พบว่าพี่ก้องทรงกลดเนี่ย
อืม
ก็ไปเจออายใน Instagram ก่อน ไปเห็นรูปเห็นอะไรต่างๆก็เลยชวนมาเขียนทีนี้
ใช่ค่ะ ค่ะ
ตอนที่พี่ก้องชวนเนี่ยอายมีความ มั่นใจไหมว่าตัวเองจะเขียนคอลัมน์ได้ในระยะยาวหรือว่าเอ๊ะสิ่งที่เขียนใน
อืม
Instagram กับสิ่งที่เขียนในคอลัมน์นี่มัน จะต้องปรับมากขึ้นไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้ยตอนนั้นคือความรู้สึกแรกที่ยังจำได้อยู่เลยคือตื่นเต้นมากดีใจมากๆค่ะ แต่ว่าเหมือนพยายามคุมเสียงตัวเองไม่ให้ปลายสายเขารู้ว่าคือเราคุยกันทางโทรศัพท์อะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ไม่ให้เขารู้ว่าเราดีใจมากอะไรเงี้ย แต่ว่า
จริงๆแล้วอยากจะกรี๊ดใส่หูอะไรอย่างงี้
จริงจังก็อยากจะกรี๊ดเลย
อะไรนะคะ
จริงๆอยากจะกรี๊ดใส่หูพี่ก้อง
ถูกต้องภาพวันนั้นคือหนูแบบหนูเหมือนกรีดเงียบอยู่อะค่ะอยู่ใน
กรี๊ดเงียบ
กรี๊ดเงียบ
ร้านกาแฟที่กำลังทำทีสิสอยู่ตอนนั้นจำได้
อืมค่ะ
ค่ะ แล้วเหมือนแบบเรารู้สึกว่ามันเป็นข่าวดีมากเพราะเราอยากทำอะไรแบบนี้ค่ะ
อือฮึ
แต่ก็ได้คุยกับพี่ก้องแล้วพี่ก้องเขาเปิด อิสระให้เลยว่าเราอยากทำอะไร เขียนเรื่องอะไรเกี่ยวกับอะไร ภาพประกอบเป็นยังไง ชื่อคอลัมน์เป็นยังไง
อืม
ไหนลองทำแบบเป็น proposal มาส่งพี่สิอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะแล้วอายเลือกทำอะไรคะทำไมถึงกลายมาเป็นมุมมองเห็นในที่สุด
อืม
ก็ คือหนูอะเคยเขียนหนูมีบล็อกของหนูอยู่แล้วตั้งแต่สมัยแบบนานแล้วค่ะสมัยเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นเหมือนที่มุมมองเห็นเป็นเหมือนตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาที่ทุกคนได้อ่านกันนะคะเพียงแต่ว่ามันอยู่ในรูปแบบของบล็อกที่หนู
ค่ะ อ๋อ
เขียนลงไป มันจะไม่ใช่ไดอารี่ที่แบบว่าเฮ้ยวันนี้เราไปเจออย่างนี้ตื่นนอนมาหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพียงแต่ว่าเราเอามาบอกเล่าต่อสิ่งที่เราไปเจอมาแล้วมันเป็นสิ่งที่เรารู้สึกกับมันนะคะ เรารู้สึกดีประทับใจแล้วอยากจะแชร์ต่อให้คนอื่นเขารู้ว่า
อืม อืม
ในโลกที่มันดูเหมือนจะโหดร้ายแล้วก็ดูแบบแย่มากๆตรงนี้แต่มันยังมีมุมเล็กๆนะมันแบบยังมี เหมือนทำให้เรารู้สึก เฮ้ยมันยิ้มได้หรือว่าเฮ้ยเราสู้ต่อเถอะหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะมีอยู่
อืม ก็คือจากจุดแรกเลยเนี่ยก็คือเขียนบล็อกนั่นแหละ
ใช่
อืม
ก็คือสังเกตสิ่งรอบตัวมาแล้วก็เขียนบล็อกซึ่ง
ใช่ ค่ะ
ตอนที่เขียนบล็อกเนี่ยส่วนหนึ่งที่พี่เดาเอานะก็คือว่าน่าจะก็คืออยากเขียนอะไรก็เขียนไปแต่ว่า
ใช่
พอมาเขียนเป็นคอลัมน์เนี่ยมันมีคนอ่านแน่นอนแล้วอ่ะมันมีคนติดตามอ่านแล้วก็
อืม ค่ะ
ลักษณะการเขียนหรือว่า วิธีการเล่าเรื่องของอายมันเปลี่ยนไปไหมคะหลังจากที่นี่มันมีคนอ่านแล้วนะอะไรอย่างงี้
อืม
เปลี่ยนไปในเรื่องของแบบว่าเรารู้ว่ามันเริ่มแมสมากขึ้นแล้วอะค่ะดังนั้นการใช้
อืม ค่ะ
การนำเสนออะค่ะมันก็จะจำเป็นที่จะต้องมีมากขึ้นยังคงความเป็นตัวเราเองเอาไว้อะค่ะ
อืม
ใช่แล้วก็เรื่องราวที่เราอยากจะนำเสนอเนี่ยมันก็คงไม่พ้นเรื่องที่เรา คุ้นชินที่เราประทับใจหรืออะไรเงี้ยหนูมีความรู้สึกว่าถ้าเราสนใจกับสิ่งไหนหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วเราเอามาแสดงออกให้คนเห็นเนี่ยคนจะรู้ว่าเราเป็นคนยังไงหนูคิดว่า
อืม
เนี่ยมันน่าจะ เป็นเหมือนเดิมเพียงแต่ว่าที่มันเปลี่ยนไปคือมันแมสมากขึ้นมันสู่สายตาคนมากขึ้นค่ะ
ก็อาจจะต้องระวัง
ใช่
ใช่ค่ะ
วิธีคิดวิธีเขียน
แล้วด้วยความที่หนู ใช้ชื่อไม่มีนามปากกาค่ะใช้กมลเนตรเรืองศรีเลยก็
อ่าใช้ชื่อจริง อืม
ค่ะ
เราก็ต้องแบบนิดนึงค่ะ
ก็คือต้องระวังมากขึ้นก็เป็นข้อดีนะเพราะมัน
อืม
ค่ะใช่
ทำให้แบบกังเหมือนกับเราก็มีเส้นในการระวังในการ
อืม
แสดงความเห็นในต่างๆแต่
ใช่ ค่ะ
คำว่าแสดงความเห็นสำหรับอายแบบ เราพูดกันขึ้นมาอย่างเงี้ย มันแปลว่าแสดงความเห็นจริงๆนะไม่ได้แปลว่า opinion แปลว่าความเห็นคือเห็นน่ะ
อืม อืม
เห็นสิ่ง
ใช่
ความ
หนู
ต่างๆ
เห็น
บอกเลยว่า
จริงๆ อืม
ไม่ใช่ความคิดเห็น
คอลัมน์
อืม
อืม
ของหนูไม่ได้แบบว่าไม่ได้ชี้นำหรือว่าอะไรนะไม่มีการชี้นำเลยค่ะ
อืม อืม
ไม่มีการบอกว่าอะไรผิดอะไรถูกหนูเชื่อว่าคนที่อ่านอ่ะเขาจะสามารถตัดสินได้เองว่าหนูอ่ะรู้สึกยังไงกับเรื่องนี้ผ่านตัวอักษรของหนูอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อืมก็คือไปเห็นมาแล้วเราก็เอามาเล่าว่า
อืม
เล่าอืม
เจออะไร
ใช่
อืม
ค่ะ
ทีนี้เมื่อกี้พูดคร่าวๆว่าตอนที่เริ่มเขียนบล็อกเนี่ย มันจะมีเหมือนกับหลายๆคนก็เริ่มเหมือนอายนี่แหละก็คืออ่ะไปเจออะไรมาก็มาเขียนทีนี้ทำยังไงให้สิ่งที่เขียนเนี่ยมันไม่กลายไปเป็นไดอารี่
ค่ะ
อืม
คือมันเป็นสิ่งที่อ่านแล้วมันแบบกว้างกว่านั้นอะไรเงี้ยอายมี
หนูว่ามันน่าจะเป็นการ วิธีการเขียนสำนวนการเขียนค่ะถ้าสมมติหนูเล่าว่า
อืม
วันนี้ตื่นเช้าแล้วก็ออกไปเจอรถติดแต่ในระหว่างทางนั้นก็ได้กินแซนด์วิชของพ่อที่พ่อทำมาให้หรือเนี่ย
อืมอืม
อืมอืม
หนูว่ามันดูจะเป็นไดอารี่มากเกินไปอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ดังนั้นวิธีการเล่าของเราเราอาจจะเริ่มต้นที่ แซนด์วิชเลยก็ได้แล้วเราก็ค่อยบอกว่าเราทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยแซนด์วิชนี้มาจากไหนหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อ
วิธีการเล่าเราเอาอันนั้นขึ้นต้นก่อน
ืม
เอาอันนี้มาจบขมวดด้วยอันนี้นะอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะแอบมี ลีลานิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอ๊ะแต่ว่า เหมือนไอฝึกมือจากการเขียนบล็อกมาโดยตลอดก่อนจะมาเขียนคอลัมน์
โอ้
อย่างเดียวเลยเหรอ
เรียกว่าไม่ได้ฝึกมือเลยค่ะเพราะว่าคอลัมน์หนูเขียนประมาณปีละ2เรื่อง <laughs> แบบว่า คือเป็นคนแบบว่าไม่หนูถึงบอกว่าของหนูเรียกว่าไดอารี่ไม่ได้
อ่ะ อ๋อ
คือ ต้องรู้สึกแล้วแบบ
ไม่ได้เขียนทุกวัน
อืม
ไม่ใช่เขียนแบบทุกวันค่ะ
อืม อืม
คืออัพบล็อกน้อยมาก
นานๆจะเขียนที น้อยมากจริงๆแต่แบบทุกครั้งที่เวลาเราอัพหรืออะไรเงี้ยสมัยก่อนยังเล่นเพจใน
เออ
Facebook อยู่อะค่ะตอนนั้นที่ยังไม่โดนบล็อกไปเงี้ย
ค่ะ อ่า
ก็เวลาอัพบล็อกเสร็จก็จะเอาลิงก์มาแปะในเพจของตัวเอง
อืม
คนอ่านมีจำนวนแบบ10คน20คนคนเม้น 5คน6คนโหหนูก็ดีใจมากแล้วอะค่ะ
อืมอืม ซึ่งถ้าเกิดเทียบกับตอนนี้ไอจีมีคนตามกี่คนนะ
ก็เป็นแสนหลักแสนนะคะใช่
หลักแสนเออ
มัน
เป็นการลงทุนที่โตเร็ว
หนูว่ามันแบบ เหมือนมันแมสขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเรารู้ว่าคนมองเราอยู่แล้วโดยเฉพาะแบบอย่างถ้าเป็นแฟนคลับเนี่ยก็จะเป็นเด็กๆทั้งนั้นเลยเราก็จะรู้ว่า
อ่า
เราจะทำตัวยังไงให้เพราะว่ามีคนมองเราอยู่ไงคะบางคนแบบหุ้ยบอกว่าเนี่ยพี่ไอเป็นไอดอลเลยนะอย่างนั้นอย่างนี้
อืมอืม อืมอืม
แล้ว เราก็ต้อง แบบดูนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเราจะทำอะไรลงไปผลงานของเราแต่อย่างเงี้ยคือมันเป็นอิสระมากเลยงานเขียนของเราอะค่ะเราจะทำยังไงให้มันสร้างสรรค์กับสังคมมากที่สุดเลยอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมแล้วทีนี้ไอมีหมายถึงว่าที่ผ่านมาเนี่ยสะสมต้นทุนการอ่านมายังไงอะคะถึงได้ วันหนึ่งถึงลุกขึ้นมาเขียนได้ขนาดนี้
อ๋อหนูว่าจริงๆหนูเริ่มอ่านตั้งแต่ ประมาณม.ต้นค่ะตอนนั้นมันเป็นยุคที่เหมือนแบบ
อืม
อินเทอร์เน็ตเข้ามามีบทบาทกับวัยรุ่นอะไรเงี้ยแต่หนูเป็นวัยรุ่นกลุ่มน้อยที่ ไม่ได้เล่นเกมออนไลน์ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เลย มาอยู่กับหนังสือกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะในกลุ่มที่เขาแบบแชร์หนังสือการตอนนั้น
อืม โอ้โหมีกลุ่มแบบนี้ด้วย
อ่านห้าสหายผจญภัยอะไรอย่างเงี้ยค่ะอีดิทไบตันคือมันสนุกไงคะแล้วเหมือนแบบ
เออ เออ
มันชุดหนึ่งมันมี20เล่มอย่างเงี้ยแล้วเพื่อนที่เป็นเจ้าของซีรีส์ชุดเนี้ยที่เขามีอยู่เนี่ยเขาก็แบบแจกให้คนนั้นอ่านคนนี้อ่านแล้วมันเอามาคุยกันนะมันเหมือนเอามาคุยละครหลังข่าวกันเลยอะค่ะ
อื
โอ้แต่เป็นการคุยที่มีคุณภาพมาก
ม อ่าอ่าคุยกันเรื่องหนังสือเออ
ใช่หนูจะเนี่ยจะเป็นกลุ่มแบบกลุ่มที่เรียนอะไรอย่างเงี้ยหน่อยอะค่ะก็จะมี
เออ เขาเรียกว่ามันเป็น
กลุ่มเฮลเฮาก็มีหนูมีหลายกลุ่ม
อ๋อเหรอเขาเรียกว่ามีกลุ่มบุ๊คคลับของตัวเองแต่เด็กๆ
เออ
ใช่ใช่ค่ะ
เออ แล้วก็ตอนเด็กๆเนี่ย การสนใจในการอ่านแนวมันเปลี่ยนไปไหมตอนเนี้ย อายสนใจเรื่องแนวไหนและอ่านอะไรอยู่
เปลี่ยน
อืม
หนูว่าเปลี่ยนนะคะคือจริงๆอ่ะแนวหนูไม่ได้มีแนวเฉพาะเจาะจงว่าเราชอบแนวไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แต่ว่าหนูว่าหนังสือเล่มไหนก็ตามไม่ว่าจะแนวไหนก็ตามนะที่ทำให้หนูแบบอ่านแล้วไม่รู้สึกอยากวางได้หนูว่าเล่มนั้นน่ะเจ๋งสำหรับหนู
อืม อืมอืม
มันมีหนังสือแบบนั้นจริงๆที่แบบหนูสามารถอ่านได้วันเดียวจบหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีสักสองเล่มไหมคะที่ช่วงนี้อ่านรวดเดียวจบแบบที่ว่า
อืม
ที่รวดเดียวจบโอ้ยถ้ารวดเดียวจบเนี่ยจะเป็นเพิ่งอ่านไปจะมีของพี่แม็กซ์เดอะวอยซ์เขาก็เพิ่งเขียนเหมือนกันนะคะ
อ
อ๋อื
ม
ใช่แล้วก็เพิ่งอ่านเกี่ยวกับ WWOOFer ที่เขาไปเป็น farmer ที่ญี่ปุ่นนะคะของสำนักพิมพ์อบุ๊กเหมือนกันแต่เล่มนั้นหนามากอันนั้นรวดเดียวไม่จบ
อ๋อของอาบุ๊ก อืม หึ
<laughs> หนักมาก
แต่ก็อาจจะสองรวด
หลายรวดหน่อย
อ๋อหลายรวดหน่อยก็ถือ
อืม
ค่ะ
ก็เออก็เหมือนกับอ่านอะไรยาวๆเนอะแล้วก็ค่อนข้าง
อืม ก็ยังอ่านอยู่เรื่อยๆใช่ไหมคะ
ยังอ่านอยู่เรื่อย
อ่านอยู่ค่ะแต่ตอนนี้อ่านของคุณวินเรียววรินทร์นะคะ
ๆโอ้อ่านหลายแบบนะ
อืมเออ
อ่าน
ใช
อ่านหลากห่ลาย
นิยายก็อ่าน
หลากหลายใช่ค่ะ
เออทีนี้อ่ามาเนี่ยมาว่ากัน
เรื่องของหนังสือตัวเองบ้าง
ใช่ มันมี
ค่ะ
คำนิยมของคนหนึ่งค่ะที่อยู่ข้างหลังเนี่ย ของพี่กิ๊กมยุรินทร์นะ
ค่ะ
อืม
เขียนว่าอายเนี่ยได้สอดแทรกธรรมะ
ค่ะ
และสาระและสิ่งดีๆในทุกบททุกตอนที่เขียน
อืม
จริงๆตอนเขียนเนี่ย
ค่ะ
รู้ไหมว่ามันเป็นธรรมะเออแล้วก็ เออทำไมถึงได้สอดแทรกลงไปได้อืม
รู้ค่ะ รู้เพราะว่าจริงๆแล้วธรรมะ
อืม
มันไม่ใช่เรื่องที่ไกลตัวธรรมะไม่ใช่เรื่องบนหิ้งพระไม่ใช่เรื่องของคำบาลีสันสกฤต
อืมอืมอืม อืม
ธรรมะเป็นเรื่องของมนุษย์ทุกคนทุกเพศทุกวัยทุกเชื้อชาติเพียงแต่ว่าใครจะเห็นมันได้เร็วยิ่งเห็นเร็วมันจะยิ่งเป็นแบบโบนัสในชีวิตอะค่ะ
อืม อืม
เหมือนแบบ มันโอ้โหมันเป็นเรื่องที่แบบมันเป็นเรื่องใกล้ตัวมากๆร่างกายก็เป็นธรรมะอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกอย่างมันสอนเราได้หมดเลยแล้วทีเนี้ยสิ่งที่หนูพยายามสอดแทรกเข้าไปอย่างที่พี่กิ๊กบอกหนูรู้สึกว่า
อืม อืม อืมอืม
มันเป็นเรื่องง่ายๆที่บางครั้งเรามองข้ามเองอะค่ะ อย่าง
อืม
เรื่องแก่นเรื่องของในคอลัมน์ ในแต่ละตอนของหนังสือตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาเนี่ยค่ะ
อืม
บางทีอย่างที่หนูบอกว่ามันเป็นสิ่งเล็กๆที่น่ารักน่ารักในโลกเนี้ยแต่ว่าเรามองข้ามไปใช่ไหมคะเหมือนกันกับคนใกล้ตัวที่เรามองข้ามไป
อืม อืม
หรือแม้กระทั่ง กับตัวเราเองอะเรายังรู้สึกแบบเราไม่เคยให้ค่ากับตัวเองในบางครั้งหรืออะไรอย่างเงี้ยเราเอาความหวังของเราหรือว่าหลายๆอย่างเราไปฝากไว้กับ
อืม
ผลงานชิ้นที่เราตั้งใจมากกับคนที่เรารักมากจริงๆอย่างเงี้ยเรามองข้ามคนที่เขาแบบอยู่ใกล้ๆอย่างเงี้ยนี่คือธรรมะหมดเลยอะค่ะ
อืม อืมเพียงแต่ว่าเราจริงๆมันเป็นเรื่องธรรมดาของ
อืม
ใช่ธรรมดา
ชีวิตทั้งหมดนี่แหละธรรมชาติด้วย
อืม
เออเราเห็นสิ่งไหนมันก็เป็นได้หมดอย่างว่าเนอะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
จริงๆอ่ะมันมีอยู่เรื่องหนึ่งน้องอาย เรื่องคุณลุงที่กางร่มให้ตอนเดินไปกินข้าวเงี้ย
ค่ะ
อืม
ค่ะ
เออ อันเนี้ย ไปเห็นสมมติยกตัวอย่างให้แล้วกันว่าไปเห็นเรื่องเนี้ยแล้วประทับใจจนกลับมาเขียนเลยเหรอหรือว่าอะไรทำให้เขียนถึง
ใช่ อันเนี้ยหนูเขียนในบล็อกก่อนค่ะจำได้เลยว่า
อืมอืม
คือหนูประทับใจลุงมากแล้วคือหนูดีใจมากที่หนูถ่ายช็อตคุณลุงเอาไว้ช็อตนั้นได้ที่หนูเอามาเป็นภาพประกอบคอลัมน์อะค่ะแล้ว
อืม
ค่ะ
ก็ดีใจที่คุณลุงไม่เขินกล้อง
อ๋อ
<laughs> ดังนั้นหนูเลยยังจำหน้าคุณลุงได้ตลอดเพราะว่า คุณลุงอยู่ในหนังสือของหนูแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือบันทึกอยู่ในนี้เลย
ใช่
ใช่คือถ้าได้เห็น
อืม
moment ของลุงตอนนั้นน่ะเขาน่ารักมากเขาบอกว่าไม่เป็นไรครับผมได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยโหประโยคเนี้ย หนูนี่หันหน้ามองกับพี่จ๋าเลยว่าเฮ้ยทำไมน่ารักจังเลยอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
เดี๋ยวคุณผู้ฟังอาจจะงงว่าไอ้ผมได้แล้วนี่คืออะไรคือเรื่องของเรื่องเนี่ยคุณลุงก็เป็นคนที่กางร่มให้คนที่ไปจอดรถกลางแดดนี่แหละแล้วก็พา
งง อ่า อืม อืม
ค่ะ
ไปที่ร้านแต่ขากลับมาเนี่ยน้องอายก็มาก่อนใช่ไหมแล้วทีนี้ก็ให้ทิปลุงไปเรียบร้อยแล้วปรากฏว่าเพื่อนอีกคนหนึ่งกำลังจะมาคุณลุงก็วิ่งไปรับ
ร้าน อืม อืม อืม
คุณลุงก็ พอไปรับเสร็จเพื่อนคนนั้นก็จะให้ทิปอีกแต่คุณลุงบอกไม่เป็นไรผมได้แล้ว
อืม ได้รับแล้วอืม
มันก็เลยทำให้
อืม
เหมือนกับมันคงประทับใจจริงๆอะแล้วเรื่องแบบนี้มันกลายเป็นเรื่องที่เล่าแล้วมันมีพลังนะเพราะ
ใช่
ใช่
มันเป็นเรื่องที่มันอยู่อ่ะ
ใช่มันมีพลังเพราะว่า
อืม
ด้วยความที่คุณลุงไม่ใช่คนมีชื่อเสียงไม่ใช่คนมี power มีอำนาจโด่งดังหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
คุณลุงประกอบอาชีพของคุณลุงธรรมดาแต่ว่าคุณลุงซื่อสัตย์กับอาชีพลุงลุงเต็มที่กับอาชีพอย่างเงี้ยหนูก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยทุกอาชีพอ่ะเขามีค่าของเขามากๆเลยนะถ้าเรา ที่เป็นคนประกอบอาชีพนั้นนะเห็นคุณค่าของอาชีพในตัวเราเองก่อนอะไรเงี้ยคนอื่นก็จะเห็นค่า
อืม อืม
ค่ะ
เออ เป็นไง
อืม
คุณโบสนใจเรื่องไหนคะเป็นพิเศษ
ชอบทุกเรื่องเลยค่ะ
ชอบทุกเรื่องคุณโบก็ไม่เลือกเลย
ใช่
อืม ขอบคุณค่ะ
<laughs> ชอบทุกเรื่องจริงๆค่ะเพราะว่าแนะนำไปแล้วด้วยสำหรับหนังสือเล่มนี้แต่
โอ้ขอบคุณ
อืม
ชอบเรื่องที่เรื่องฮัลโหลอะค่ะ
มากค่ะ
อืม
อ๋อคุณแม่
เป็นเรื่องยังไงคะ
ที่แบบว่าคือยืนอยู่ที่ระเบียงแล้วแบบเห็นลูกสาวหรือกับแม่คือมี
อืม
คุณแม่กับลูกสาวซึ่งไม่รู้ว่าใช่ลูกกับแม่จริงๆหรือเปล่าที่อายเห็นใช่ไหมคะแล้วอาย
อ่า
ใช่ค่ะ
ก็มองดูในปฏิกิริยาที่เขาพาคุณแม่
ทำการใช่
ลงไปว่ายน้ำใช่ไหม
ค่ะ
อืม
เออ
ใช่
แล้วก็ทำให้แบบอาจจะคิดถึงแม่ด้วย
ใช่คือหนูว่าบางครั้งอ่ะ
อืม
หลายๆเรื่องอ่ะมันเกิดจากสิ่งที่หนูคิดเองเพราะว่าหนูไม่ได้ไปคุยกับสองคนนั้นจริงๆไม่รู้
อืม
คือเราเห็นด้วยสายตาของเราเอง
หรอกว่าเขาเป็นแม่ลูกกันหรือเปล่า
อืมอืม
เออ
ใช่
ก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะแบบ
ค่ะ
คิดขึ้นมาจินตนาการคิดไปก่อนว่ามันเป็นอย่างนี้แต่ว่ามันไม่ได้หมายความว่า
อืม
เพ้อหรืออะไรนะมันคือสามารถคิดได้
อืม อืม
แล้วก็เอามาเขียนได้ในสิ่งในมุมมองของเราเพราะว่ามุมมองแต่ละคนเนี่ยเห็นภาพเดียวกันมันก็เป็นไปได้ว่าคิดไม่เหมือนกัน
ใช่
ใช่
คือ
อืม
ก็คือ
อันเนี้ยมันก็จะเหมือนในที่หนูเขียนมองไม่เห็นหมีอะค่ะ
อืม
ที่แบบมีการถกเถียงกันในอินสตาแกรมหนูเกิดขึ้นหนูเห็นว่าเป็นหมีกำลังกินน้ำผึ้ง
เออ
บางคนบอกว่า เฮ้ยมันเป็นหมาป่านะ
อืม
บางคนก็มองเห็นเป็นหมีเหมือนหนูอะไรเงี้ยบางคนมองไม่เห็นเป็นอะไรเลยทีนี้หนูก็มานั่งคิดว่าจริงๆแล้วมันไม่ใช่หรอกมันเป็นเมฆเพียงแต่ว่าเราต่างหากที่เราเป็นคนตีความว่าเขาคืออันนั้นอันนี้อะไรเงี้ย
อืม อืม
อืม มันเป็นเรื่องของการตีความ
เออจริง
ใช่แล้วมัน
ซึ่ง
เออ
ก็ หนูก็โยงไปถึงแบบบางครั้งข่าวคราวหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะในยุคนี้มันเร็วมากโซเชียลมันเร็วมากๆบางทีเราเห็นแค่ภาพของดาราในอินสตาแกรมแต่เราก็เอามาตีความเรามาด่าเรามาอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราเฮ้ยเรายังไม่รู้เรื่องจริงๆเลยเนาะ
อืม
อืมจริง
เราก็แบบ
เห็นแค่ภาพเดียว
ตีความกันไปไกล
ใช่
ไม่ใช่แค่ภาพเดียว
เลยทีเดียว
ถูก
นะไม่ใช่แค่ภาพเดียวเท่านั้นนะคะคือเห็นแค่ moment เดียวอีก
อืม
ถูก
เออคือ capture มาแค่นั้นอะแล้วก็ไปคิดซะแบบมากมาย
ค่ะ ใช่
อืม
อืม
ใช่
ทีนี้เมื่อกี้นี้น้องไอบอกว่าเห็นสิ่งต่างๆแล้วเอามาเขียนทีนี้อยากรู้ว่า แล้วเรื่องแบบไหนที่มันกระทบใจบ่อยที่สุดที่จะต้องหยิบมาเขียนอืม
อืม
จะเป็นเรื่องอะไรก็ได้ที่พอมันเกิดขึ้นกับหนูแล้วมันมีพลังบวกอะค่ะ ส่วนใหญ่หนูจะไม่ค่อยเล่าอะไรที่เป็นพลังลบ
เออ อืมเพราะอะไร
ให้ผู้อ่านนะ
อืม
หนูไม่รู้เหมือนกันแต่ถามว่าหนูเสพอะไรที่เป็นพลังงานลบไหมหนูก็แอบเสพเหมือนกันนะคะ
เช่นอะไรแย้มอย่างเงี้ยเหรอ
<laughs>
เออ
แย้มก็ด้วยก็เสพอะไรอย่างนี้
แย้มก็ด้วย
<laughs> เพราะว่า คือหนูไม่รู้สิหนูอาจจะไม่ใช่ทางถนัดของหนูมั้งเหมือนถ้าเปรียบเหมือนนักร้องอย่างเงี้ยค่ะนักร้องบางคนน่ะร้องเพลงเศร้ายังไงก็เศร้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
คือ
อืม
เราไม่อกหักเราฟังเขาร้องเราก็จะรู้สึกร้องไห้ได้คือ
อืมอืม
เขาน่าจะเป็นเหมือนแบบพรสวรรค์ของเขามั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ซึ่งหนูทำไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
อ้าวเราวิธีการนะที่เราจะรับพลังบวกตลอดเวลาอย่างเงี้ยค่ะคืออะไร
มันต้องเป็นมุมมองก่อนอะแต่หนูไม่อยากให้คนบอกว่าแบบโลกสวยอะไรอย่างเงี้ยนะหนูรู้สึกว่ามันเป็นคำที่เนกาทีฟมากตอนเนี้ย
อ่ามัน ใช่นกโลกสวยเนี่ยมันแปลว่าโลกไม่สวยนะจริงๆเออ
โลกสวยนี่เป็นคำด่า ใช่มันเป็นคำด่าไปแล้ว
<laughs> จริง จริง
<laughs> อ่า
ค่ะแต่ว่า ให้มองว่ามันมองมุมที่มันบวกนะคะมองมุมที่มันดีกว่าเพราะว่า หนูไม่เห็นความสำคัญของการมองโลกในแง่ร้ายอะนอกจากการที่เราจะโปรเทคตัวเองปกป้องตัวเองจนสุดท้ายแล้วมันจะกลายเป็นความเห็นแก่ตัวค่ะ
อืม จริงๆนะพี่เคย จากความเห็นส่วนตัวนะมันไม่มีการมองโลกในแง่ร้ายหรือดีแบบชัดๆหรอก
อืม
คือมันแล้วแต่คนว่าเห็นอะไรแล้วจะคิดยังไงเออ
อืม
มัน
บางทีมันอาจจะเป็นแค่การตัดสินแค่ชั่ว
ค่ะ
เป็นเรื่องของมุมมองมากกว่ามุมมองและช่วงเวลา
เวลานั้นเออ อืม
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 แล้วก็ไม่ใช่ว่าสมมติว่าเราบอกว่าเรื่องเนี้ยมันดูไม่สบายใจอะไรเงี้ยแล้วจะกลายเป็นการมองโลกในแง่ร้ายเพราะว่าอีก5 นาทีเราอาจจะมองมันดีก็ได้ไง
อืม
<laughs> เลยไม่รู้
อืม
คือหนูว่าเนี่ยมันคือความไม่แน่นอนคือความแน่นอนที่สุดอะหนูว่า
อืมอืมเฮ้ยเราจะบรรลุกันแล้วนะ
ธรรมะกันละ
จริงๆเนี่ยหนูว่าการที่เราคุยกับ
เออ
เหมือนเราคุยภาษาเดียวกันนะคะ
อืม
คืออย่ามองว่าธรรมะเป็นเรื่องที่โว้ยของคนแก่ของคนอกหักถึงเข้าวัดไปบวชอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> อืม
บางครั้งคนที่เขาไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยในชีวิตมีความสุขแต่เขาก็อยากจะเข้าวัดเข้าวาก็มีเหมือนกัน
อืม อืม แต่น้องอายเข้าวัด
ใช่ปฏิบัติธรรมด้วย
ใช่ค่ะ
ใช่เพราะว่ามันมีอยู่อย่างน้อยสองสามบทเลยอะ
อืม
ที่ชัดเจนว่า เห็นคุณค่าของธรรมะจริงๆ แล้วการเข้าวัดณวัยนี้
อืม
ค่ะ
มันช่วยอะไรในการดำเนินชีวิตคะสำหรับบางคนที่คิดว่าเฮ้ยการเข้าวัดเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องของคนอายุมากแล้วไปหาความสงบอะไรกันได้แล้วอะไรเงี้ย
คนสูงอายุอืม ใช่
ค่ะ
อืม
หนูว่าสิ่งแรกที่มันจะเกิดขึ้นเลยคือสิ่งที่ดีๆที่เกิดขึ้นกับตัวเองไม่ได้หมายความว่าจะถูกหวยหรือว่าจะได้รับโชคลาภหรืออะไรนะคะ
อืม อืม เออ
เราต้องแยกออกจากกันมันไม่ใช่ไสยศาสตร์
ซึ่งตรงนั้นก็ถูกมาบ้าง
<laughs> ไม่เคยถูกหวยเลยค่ะไม่ได้
อ่า
คือเหมือน เรารู้เราเข้าใจเรายอมรับ
อืม
ในความเป็นจริงของตัวเราเองอะค่ะเพราะว่าถ้าเกิดสมมติว่าตอนที่เรายังไม่รู้จักธรรมะหรืออะไรอย่างเงี้ยเราจะมีคำถามให้ตลอด ทำคำถามให้ตัวเองว่าทำไมเราเกิดมาเราถึงเป็นแบบนี้ทำไมเราต้องเจอเรื่องแบบนี้ทำไมคนนั้นเขาต้องทำแบบนี้กับเราทำไม
อืม
สังคมมันไม่เห็นเข้าใจเราเลยหรือ
อืม
ทำไมอย่างเดียวเลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่เพราะว่าเราไม่เข้าใจอะค่ะเราไม่เข้าใจความเป็นธรรมชาติของทุกๆอย่างแม้กระทั่งตัวเราเองอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ โอ้
แต่วันที่เรารู้แล้วว่าอ๋อมนุษย์มันก็เป็นอย่างนี้เนาะมันมีเศร้ามันมีเสียใจเนาะ
อืมอืม
มันมีได้มันก็ต้องมีเสียอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันมีทุกอย่างที่มันเป็นด้านอีกด้านหนึ่งของมันเสมอ ยิ่งเราสุขมากเนี่ยเวลาหนูไปปฏิบัติธรรมหรืออะไรอย่างเงี้ยหนูไม่ได้ไปเจอความสุขเลยนะคะ
อืม อืมอืมอืม
หนูไปเจอความทุกข์หนูไปเรียนรู้ว่าอ๋อเวลาเรานั่งปฏิบัติแล้วเราจะเจ็บขาเนาะแต่เราจะอยู่กับความทุกข์นี้ยังไง
อืมอืม นั่นน่ะสิและอีก่
แค เราปวดขาแล้วแค่เราชาเราจะทนได้ไหมแล้วถ้าวันนึงเราเกิดต้องเสียขาข้างนี้ไปจริงๆล่ะหรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม
มันแต่ว่าไม่ได้ให้เรามานั่งแบบวิตกหรือว่าคิดมากหรืออะไรอย่างงี้นะคะ
เออเออ ค่ะ
ให้ทำความเข้าใจและอยู่กับมันให้ได้อยู่กับสภาพความเป็นจริงให้ได้อะค่ะ
อืมอีกอย่างค่ะ
ยิ่งถ้าเราฝืนความจริงฝืนธรรมชาติได้เท่าไหร่เราจะเหนื่อย
ก็ยอมรับไป
ใช่เราคือการยอมรับเลยค่ะ
จริงๆน้องอายก็ มีบทบาทในวงการบันเทิงเนาะการ
อืม
ปฏิบัติธรรมเนี่ย พูดง่ายๆก็คือน่าจะนำมา
ค่ะ
apply หรือประยุกต์ใช้ได้เยอะนะเพราะว่าในวงการนี้มันต้องใช้จิตที่แข็งพอสมควร
เออ
ใช่ใช่ค่ะ
<laughs> ในการทำงานเออ
การเจอคนการเจอปัญหา สิ่งที่มันสำคัญเลยคือใจเราคือถ้าสมมติว่าใจเรามันต้องไปร้อนตามปัญหา แต่ละอย่างอะไรอย่างเงี้ยมันไม่จบไม่สิ้นนะคะ
อืม อืม
อืม
เราไม่สามารถไป
อืม
control สิ่งต่างๆได้เลยคนใดๆปัญหาในกองหรืออะไรเงี้ยแต่สิ่งที่ control ได้คือใจเรา อย่างเดียว
อ่ะเห็นไหมล่ะ
แสดงว่าธรรมะมันเปลี่ยนมุมมองเราไหมคะ
เปลี่ยนมากพี่กิ๊กมายุรินพูดกับหนูว่า พออายปฏิบัติธรรมแววตาอายเปลี่ยนไปเลยแววตาของความเชื่อในตัวละคร หนูเข้าใจแล้วไงว่าอ๋อ มันเป็นแบบนี้คือตอนนี้หนูบอกตรงว่าหนูยังไม่รู้เลยว่าเนี่ยว่าหนูจะเขียนหนังสือเล่มต่อไปยังไงดีเพราะหนูแบบ ว่าหนูเขียนไปหมดแล้วในเล่มแรกอะ
ไม่หรอกเพราะว่าคนเราต้องโตขึ้น่
ใช
อืม
หนูกลัวมาก
จริงๆ จริงๆเรื่องนี้เป็นเรื่องที่พี่กังวลตั้งแต่เขียน เล่มแรกเหมือนกัน
เออ
<laughs> แต่ก็แบบอ้าวพอเราโตขึ้นเราชีวิตมันไม่ได้หยุดนิ่งด้วยไง
อืม
เราก็เจอเรื่องแบบทุกวันทุกวันทุกวันแล้วก็ถ้าเรา
ค่ะ
เหมือนกับซึมซับเรื่องที่เราได้รับมาทุกวันทุกวันเนี่ยเราว่ามันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางใดทางหนึ่ง
อืม
ใช่มันจะเปลี่ยนแปลงค่ะ
อ่ะ มันจะเปลี่ยนแปลงแล้วก็
อืม
ตัวหนังสือหรือว่ามุมมอง หรือความเห็นหรือการเห็นของอายก็อาจจะเปลี่ยนไปอีก นะโตขึ้นก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ในเล่มนี้เองนอกจากเรื่องของตัวอักษรแล้วรูปภาพทั้งหมดก็เป็นฝีมืออายทั้งหมดเลย
ใช่ค่ะหนูเป็นคนถ่ายภาพประกอบคอลัมน์เองค่ะ
ถ่ายจากกล้องอะไรนะคะ
มีกล้องด้วยโทรศัพท์ด้วยค่ะ
อ๋อก็คือวิธีการบันทึกความทรงจำของอายนี่ก็คือถ่ายภาพกับบันทึกลงอะไรอย่างนี้
ใช่ใช่ค่ะเพราะว่า
อืม
มันแอบจำเป็น ก็หนุนกันเหมือนกันนะคะการที่มันมีภาพคนมันเหมือนแบบเห็นภาพมากขึ้น
อืมอืม
ค่ะ
อืมซึ่งภาพที่อายเห็นก็เป็นมุมมองที่อายเห็นจริงๆเท่านั้นคนเดียว
ใช่ ค่ะ
ค่ะก็ไม่รู้มีใคร เสียงอะไรเข้ามา
<laughs> น่าจะกำลังติดภารกิจอยู่เออ
เราปล่อยน้องอายไปไหม
ใช่เดี๋ยวคงปล่อยให้อายไปกลับไปทำงานดีกว่าเนาะ ขอบคุณนะคะน้องอาย
ใช่กำลังจะไปเปลี่ยนเสื้อผ้าเข้าฉากพอดีเลย
อ๋องั้นก็ขอบคุณเลยนะคะวันนี้นะคะขอบคุณน้องอายมาก
อ๋อ
โอ้
นะคะ
ค่ะ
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 ขอบคุณมากๆนะคะ
ขอบคุณมาก
ค่ะสวัสดีค่
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ะ